ให้แก
นี่ไปเรียน
อ๋อ
มามาตรงนู้นช่วยวะตรงนู้นช่วยวะฟังไหมตรงนู้นช่วยวะกับ
อ๋อบักเลย ไม่นี่ไอ้นี่ของ
แต่บัวนี่วัวมันอยู่นี่นี่
นี่ลองน้ำตอนเด็กช่วยหน่อยลองนี่
ท่าน
ลองน้ำตอนเด็ก
เอาเอา
รู้สึกมันจะจะ คนผลิตเออผมคุดได้ป่ะเขาปลาเรา
เอ้ยไม่ไม่ปลื้อหรอกเดี๋ยวถ้าถ้าพี่ถ้าพี่เจือนว่ามันปลื้อพอ
เออนั่น เอามามาไม่ไม่มีนะไม่มีนะ
เออ
นี่
บ่อน้องบ่อน้อง
รุ่นนะใส่เยอะเดียว มีมีเจ้าหนึ่งเขาโลกคู่นี่ กินรถนะอันนี้กินรถ ต้องแก้ว โอ้จะบอกให้ครับ
แต่ก็เจมันจะก็ปอกปนีอะไรกัน
เออ แต่แต่แต่บันนี้จะบอกไม่ออกนะโห
อ๋อลุงอันตื้อกูมากินนู่ถึงเจียนสัมผัส
นี่ก็บอกแม่ไว้
อ่าลุงลุงลุงมานี่ครับลุงลุงไอ้นุ่งไปกุ้งแล้ว
อืม
เฮ้ย
เข้มเข้มเอากันนะนู่เอาเอาเอาด้วยนะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ตามมาตามมาอยู่แล้ว
อะไรโบอยากได้ข้อมูลบอกว่า
พอ พอ พอตะน้ำท่วมปั๊บนี่มันธรรมชาติ
คน
อ๋อคือเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำคือถ้าไม่กรกฎา
กับ มิถุนา
เอามิถุนา
กับคือเดือนมันบานลา คุยกา
ค่ะ
ซึ่งเก็บเก็บเดือนไหน
คน
ธรรมชาติ
อ๋อคือเราไม่จำเป็น
นี่ใบนี่
มาเร็วเนาะ เดี๋ยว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 รอรอรอ
นี่ ใบนี่ เร็วแต่จำไหนได้ถ้าจำไหนได้มากเราก็ มาคุดมันบอกไม่ไกลออกไงแต่บันนี้รู้ตรงทำที่มันก็ออกเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ อ๋อ
นี่วัวมันอยู่นี่นี่
นี่ลองน้ำตอนเด็กช่วยหน่อยลองปีรุ่น
ค่ะ
ครับครับ
นู่นคุดไม่หยุด
ไม่ไม่ปื้อ
นี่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 ก่อนนี้มัน
ได้
ไม่
อ่าโอเคเนี่ยนี่เดี๋ยวเรา
ปู นี่นี่แบบ
คือแต่ตะรัวของตะรัวของพี่เจือนไม่ปื้อ
เออเดี๋ยวลูกนี่เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องทำ ก็เลยว่าเราดูในจาบานได้ โลกปัก ไอ้ เล็กๆน้อยๆคือปักไอ้
เส้นเลยขึ้นยัง
ปักเส้นสวนยางครับปักเส้นสวนยางตัวนี้เพื่อจะไม่มีจะมีอาชีพเสริมในเพื่อการที่ว่าจะได้ใช้จ่ายหลังจากที่ว่ากรีดยางเสร็จแล้ว
โดยใช้ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรเจ้าของสวนยาง และก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไปนะครับ ได้ร่วมกิจกรรมในเรื่องการ ทำงานในเรื่องของ เอ่อ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในช่วงนี้นะครับ เพื่อให้สังคมของเราได้อยู่ได้
เออโอเคครับผม เออ